จะได้รับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนา ใน ชาปนกิจกถา เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา เพิ่มพูนกุศลปัญญาบารมี ของคณะท่านเจ้าภาพ วันนี้ ปรารภ งานชาปนกิจศพ ของคุณพ่อจวนสุริยา อายุ 86 ปี ท่านได้ละจากพวกเราไป นำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจแก่มวลหมู่ศรีภรรยา ลูกหญิงลูกชายสะใภ้เขยลูกๆหลานๆบริวารชน เมื่อท่านจากพวกเราไป คณะท่านเจ้าภาพ นำโดยคุณโยมใจพรสุริยา พาลูกๆหลานๆนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศล นิมนต์พระมาเทศน์ มาสวด มีบวชหน้าไฟ เพราะฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายก็จะได้ปรงใจ ก่อนที่เราจะได้ปรงศพกันเป็นธรรมเนียมท่าน เพราะถ้าหากว่า เรายังทำใจไม่ได้ ยังปรงใจไม่ได้โบราณเขาถือ ก็ยังไม่ต้องปรงศพกันละ วิธีการที่เราจะปรงใจก็คือ ทำตามคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนเอาไว้ แน่นอนที่สุดว่า ทุกคนเกิดมานั้น เราก็จะต้องประสบพบเจอกับ สามัญลักษณะสาม อนิจจังความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสังขารร่างกาย ทุกขัง มีความทุกข์ และก็อนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะเราบังคับไม่ได้ บังคับไม่ให้เจ็บ บังคับไม่ให้ป่วย โดยที่สุดบังคับไม่ให้ตายเมื่อบังคับไม่ได้อย่างนี้ แน่นอนที่สุดว่า เราก็จะต้องรีบท่านเมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่เนี่ย รีบอะไร รีบก่อสร้าง ทางเดิน ถ้าเราไม่รู้จัก สร้างทางเดินแล้ว โบราณท่านบอกว่าทุกขติเป็นอันหวังได้แหละ แต่ถ้าหากว่ารู้จักสร้างทางเดินแล้ว สุคติ เป็นอันหวังได้ก็หมายความว่า ก็จะมีโคมทองสองทางเวลาที่เราจากโลกนี้ไป เหมือนกับ มัทธกุณดรีท่าน อายุยังน้อย ตายซะตั้งแต่อายุยังน้อยนะ ปรากฏว่า ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ค่อยจะได้ทำบุญกับเขาสักเท่าไหร่หรอก บ้านมีสตังค์ท่านแต่ขี้เหนียวไม่ทำบุญ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะทำนะท่านพ่อแม่หวงมีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะไม่ถ้าคนเดลีเขาก็เลยไม่ได้ทำบุญ ปรากฏว่า ป่วยใกล้จะตาย พ่อก็เอาออกมานอนที่นอกกระชานนะ กลัว ด้วยความรวยกลัวญาติพี่น้องมาเยี่ยมลูกหลาน เห็นทรัพย์สินเงินทองเยอะเขาก็จะเอาไปพูด ว่าไอ้เจ้าคนนี้มันรวยเสร็จแล้วเขาก็จะมาปล้นมาจี้เอากลัวซะเหลือเกินแล้ว ลูกชายมานอนอยู่นอกกระชาน ปรากฏว่า <coughs> ใกล้จะสิ้นใจพระพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาบิณฑบาต เปล่งพระรัศมีไปเกิดศรัทธาท่าน คิดในใจว่าโอ้นี่พระพุทธเจ้าพระสมณโคดมตอนเรามีชีวิตอยู่เคยได้ยิน ท่านมาเทศน์วัดเหนือวัดใต้เราก็ไม่ได้ไปฟัง ครั้นตอนนี้ไปไม่ได้แล้ว แต่ศรัทธาซะเหลือเกินแล้ว อากัปกิริยา โอ้ยศรัทธาทำใจให้ศรัทธาในพระพุทธเจ้าจิตดับปุ๊บได้ไปสวรรค์ แต่มีใจศรัทธาที่มั่นคงนี่เขาเรียกว่า ทำทางเดิน เพียงแค่ศรัทธานะโยมนะ เรายังไม่พูดถึงว่าถ้าหากว่าได้ทำบุญอุปถัมภ์อุปถากวัดวาพระศาสนาจะขนาดไหน เหมือนกับพ่อจวนสุริยานี่แหละ หลายคนก็จะมองว่าอุ้ยอยู่แต่บ้านพ่อจวนน่ะ ไม่ค่อยจะได้ทำบุญกับเขาสักเท่าไหร่หรอกว่างั้นนะจริงๆแล้วทำท่าน เห็นประจักษ์ ด้วยตัวอาตมาภาพเองเนี่ย จัดผ้าป่าจัดกฐินวัดบ้านนอก จันทบุรีก็ดีสระแก้วก็ดีสร้างโบสถ์ได้เป็นหลังๆนะโยมนะ สร้างวัดได้เป็นวัดๆก็แล้วกัน ในทุกครั้งนะ โยมน้ำค้างผู้เป็นประกาศก ผู้เป็นสะพานบุญ เขาก็จะไปหาแม่ใจพรนี่ ว่าจะเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าทอดกฐินด้วยกันไม่เล่า แล้วเขาก็จะจดชื่อมา แล้ว โยมเขาก็จะเอามาให้ อ่านในชื่อนั้นนะท่าน ทุกปีเลยทีเดียวผ้าป่ากฐินสร้างโบสถ์เป็นหลังๆสองหลังในโยมนะ สร้างวัดบ้านเกิด สร้างวัดที่เคยอยู่ ตั้งแต่เด็กแต่เล็ก เป็นสามเณรน้อยนะ ปรากฏว่าชื่อ พ่อจวนนะแม่ใจพรสุริยา แต่ว่าในชื่อนั้นก็จะสับสน3 ปีแรกพิมพ์ผิด พิมพ์ผิดอย่างไรเพราะเลยมือคนไปจดนะสวยซะเหลือเกินท่าน จอจานเป็นออ่าง เขียนนะอวน พ่ออวน ไอเราก็อวนตามนั้นนะท่านหนักๆเข้ามาปีหลังสังเกตได้โยม สังเกตได้จอจานวอแหวนเป็นออ่างหมดเลยทีนี้ตายหาแล้วมันชื่อผิดนะนี่นะ ก็ไปถามได้ความว่าอ๋อ พ่อจวนแม่ใจพรไม่รู้จักเรื่องไงเล่าคนเขาเขียนมานะครับว่า ไม่รู้จักนะคนไหนนะเนี่ยเอ้าก็ใส่บาตรให้กินทุกวันว่างั้นนะคงจะโมโหละสิต้าจริงๆแล้วนอกจากทำบุญพระป่ากฐินสร้างโบสถ์สร้างวัด บ้านนี้นะ อุปถัมภ์บำรุงท่านใส่บาตรทุกวัน วันไหน อารมณ์ดีนะ อากาศสดชื่นแจ่มใสดีพ่อจวน แม่ใจพรก็จะมานั่งหน้าบ้านหน้าร้านค้า เขาก็จะ ใส่บาตรวันหนึ่งหนึ่งเป็น10 รูปท่าน เป็น10 รูป นี่เขาเรียกว่าไม่ประมาทในชีวิตนะนี่นะ สร้างทางเดินของตัวเองนี่ ถ้าหากว่าวันไหนสุขภาพไม่ค่อยจะไหวเหมือนระยะหลังๆก็แม่ใจพรใส่ใช่ไหม ถ้าหากว่าเป็นฤดูการบวชภาคฤดูร้อนฉันบวชมา6 ปีโยม เนนเดินบิณฑบาตเนี่ยเลี้ยงเนนประมาณ600 รูป พ่อจวน ในทุกปีใส่บาตรในภาคฤดูร้อนไม่ได้ใส่วันเดียวนะโยมนะวัดพระกินีนาถเขาไม่บวช7 วัน เวลาเขาบวชภาคฤดูร้อนเขาบวชนู่น20 วันขึ้นกันแล้วกัน ก็รวมความว่าโอ้พ่อใจพรแม่ใจพรพ่อจวน เขาไม่ประมาทในชีวิต เขาสร้างทางเดิน เพราะฉะนั้น สิ่งที่ท่านได้ทำนี้นั้นน่ะเป็นโคมทองสองทางท่าน เป็นโคมทองสองทางที่พระท่านบอกว่ายามอยู่ก็ไม่ลำบากยามจากก็ไม่รำเค็ญอะไรละไม่มีความทุกข์ร้อนใจเพราะว่าได้ทำบุญเอาไว้เป็นที่พึ่ง และสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ทำเนี่ยก็ตกสืบทอดสิท่าน ต่อไปก็จะสืบทอดให้ลูกให้หลานเพราะอะไร เพราะว่าโบราณ ท่านพูดเอาไว้พ่อแม่เนี่ย เป็นพระอรหันต์ของลูก เป็นครูบาอาจารย์ของลูกโบราณก็ว่าอย่างนั้น ตามศาสนพุทธภาษิตเลยท่านที่อาตมาภาพได้อัญเชิญมาเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่า รัมมาติมาตาปิตโร ปุพพจริยาติวุจเร อาหุไนยาจะปุตตานังปชายะอนุกัมปกา แปลเอาใจความได้ว่า พ่อแม่เนี่ยเป็นพระพรหม เป็นบุรพาจารย์เป็นอาหุไนยะ ของบุตรธิดาหมายความว่าเป็นพระอรหันต์ของลูก ก็แสดงว่า พ่อแม่ เป็นพระพรหมแล้ว เป็นครูบาอาจารย์แล้วยังเป็นพระอรหันต์ของลูกที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้โบราณท่านจึงพูดในท่าน ว่าพระองค์แรกผู้แสนดีให้ชีวิต ครูคนแรกผู้ประสิทธิ์การศึกษา หมอคนแรกผู้ถือช้อนคอยป้อนยา รวมคุณค่านี้ได้แก่พ่อแม่เรา พ่อแม่เนี่ยเป็นทุกอย่างท่านเป็นครูเป็นหมอ เป็นได้ทุกเรื่อง ก็ในเมื่อท่านเป็นได้ทุกเรื่องแล้วนี่ เราสมควรจะตอบแทนท่านเหมือนกับลูกหญิงลูกชายสะใภ้เขยของพ่อจวนนี่แหละ ทำงานศพนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวเหมือนที่ท่านทั้งหลายได้เห็น นิมนต์พระมาเทศมาสวดบวชหน้าไฟครบทุกเรื่องเลยทีเดียวทุกงานบุญ สิ่งที่ท่านได้สอนสอนอะไรล่ะ สอนให้กินข้าว สอนให้นอน สอนให้นั่ง สอนให้เรียนหนังสือ สอนให้เป็นคนดีมีอุปนิสัยใจคอสอนให้ทำมาหากินสอนทุกเรื่องนะท่านพ่อแม่เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้ว ท่านสอนอย่างนี้นะเพื่ออะไรเพื่อลูกของท่านจะได้เป็นคนดี เมื่อลูกของท่านเป็นคนดีแล้วแน่นอนที่สุดก็มีคนอยากคบ โบราณท่านพูดเอาไว้ท่าน ถึงเสียพันเงินตราอย่าวิตก ไม่ลามกอับเฉาเท่านิสัย ก็แสดงว่าถ้าหากว่านิสัยดีก็เป็นคนดี ลูกของพ่อจวนทุกคนเนี่ยเขาเป็นคนดีท่านเพราะอะไรเพราะพ่อจวนอบรมสั่งสอนมาดี เพราะฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลาย ก็จึงมาระลึกนึกถึงอุปการะคุณที่ท่านได้ เลี้ยงดูเรามาทั้งอุปถัมภ์ทั้งอุปถากเป็นครูบาอาจารย์ อันนั้นตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ทราบมาว่าป่วยมานาน พ่อจวน บิณฑบาตวันไหนถ้าหากว่าร้านค้าปิดก็แสดงว่าไปโรงพยาบาลอีกแล้ว แม่ใจพรก็ไม่อยู่วันหนึ่งนั้น เจอลูกสาวใส่บาตรแทนแม่ เข้าใจบุญวันนี้เข้าใจบุญก็ใส่บาตร ถามว่าทำไมวันนี้ร้านค้าปิด คุณพ่อไปโรงพยาบาล ว่าอย่างนั้น คุณพ่อไปโรงพยาบาลเป็นอย่างไร ถามถึงอาการโยมบอกว่าไม่ค่อยจะดี ขอบุญนี้ จงส่งผลให้คุณพ่อมีสุขภาพดีขึ้น เราก็ให้พรท่านแต่ว่าด้วยความจริง เป็นสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ยมันไม่ผิดปะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต มีความแก่เป็นธรรมดาหนีความแก่ไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโตมีความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นเรื่องธรรมดาหนีความป่วยไข้ไม่ได้โดยที่สุดแล้ว มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต มีความตายก็เป็นเรื่องธรรมดาหนีความตายกันไม่ได้ ก็ถึงวันนี้เมื่อถึงวันนี้แล้วน่ะ ก่อนที่จะถึงนี่ลูกหลานเอาใจใส่ซะเหลือเกินท่าน ช่วยกิจการงานหน้าที่ทุกอย่างเลยทีเดียวแม้แต่รับหน้าที่ใส่บาตรแทนแม่นะท่าน ก็จะเห็นได้ว่าโอ้ทำตามพ่อแม่เขาสอนมาดีนี่ อบรมลูกหลานมาดีและโดยที่สุดแล้วลูกหลานก็เอาใจใส่นะท่าน ปฏิบัติวัดถักช่วยกิจการงานเหมือนกับคำพระท่านบอกเอาไว้ว่า ยามมีกิจหวังเจ้าก็รับใช้ ยามป่วยไข้หวังเจ้าก็รักษา ยามถึงคราวร่วงรับดับชีวา หวังลูกยาปิดตาเมื่อสิ้นใจ งานนี้จึงบังเกิดขึ้นท่าน งานศพของคุณพ่อจวน เพราะว่าอะไรลูกๆหลานๆนึกถึงอุปการะคุณที่คุณพ่อกระทำไว้อทาสิเมเคยให้อะไรไว้หนอเมื่อครั้งพ่อจวนมีชีวิตอยู่ อากาสิเมเคยกระทำอะไรไว้บ้างเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ระลึกนึกถึงซะเหลือเกินแล้วจึงคิดที่จะตอบแทนเขาเรียกว่ายามอยู่ก็อุปถากยามจากก็อุปถัมภ์ยามอยู่อุปถากรับใช้ทุกอย่างท่านแม้โดยที่สุดเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปปฏิบัติรับใช้ อุปถากยามจากอุปถัมภ์ทำอะไรไม่ได้ก็ทำบุญส่งไปให้อุปถัมภ์ดวงวิญญาณไม่ให้ตกทุกข์ให้มีความสุข ตามอัตภาพในภพนั้นๆแหละลูกหลานแล้วก็โยมแม่ใจพรก็ตั้งใจอย่างนี้จึงเป็นที่มาเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ คุณแม่ใจพรก็ดีลูกหญิงลูกชายสะใภ้เขยลูกๆหลานๆบริวารชนคนที่เกี่ยวข้องมีความรักมีความเคารพนับถือกันก็มาร่วมในงาน มาในงานนี้นั้นน่ะท่านทั้งหลายได้จุดธูปจุดเทียนกลิ่นธูปควันเทียนนี่แหละเป็นสื่อถึงคนตายรู้ท่านคุณพ่อจวนรู้ คนอยู่ก็เห็น คุณแม่ใจพรเห็นเห็นอะไร เห็นถึงน้ำใจที่ท่านทั้งหลายได้มาบางคนมาตั้งแต่วันแรกท่านจนถึงวันสุดท้ายนะ ก็แสดงถึงน้ำใจเพราะฉะนั้นแล้วมาแล้ว คนตายเขาเห็นเราท่านทั้งหลายรู้ว่าท่านทั้งหลายมาเขาก็อยากจะขอบ้างสิ ขออะไรที่เขาเรียกว่า ผีอยากได้คนตายอยากขอ10 เรื่อง จะให้ได้ไหมเล่า มีอะไรบ้าง10เรื่องผีอยากได้คนตายอยากขอหนึ่ง อยากขอโทษและอยากได้รับการให้อภัย อยากได้ความรักความเคารพ อยากให้จัดการเรื่องศพ อยากให้บริหารเรื่องทรัพย์ อยากให้เก็บบางเรื่องเป็นความลับ อยากให้นึกถึงแต่ความประทับใจ อยากให้ดูแลคนที่รักและคนที่คอยห่วงใย อยากเกิดชาติใหม่แล้วพบกัน อยากให้ยึดมั่นในสามัคคี อยากให้ทำความดีแล้วอุทิศกุศล10เรื่อง ให้ได้ไหมเล่า ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายให้ได้คนตายเขาก็จะตายตาหลับดับแล้วก็จะได้ไปสวรรค์ คือไม่มีเรื่องที่จะมาติดมาห่วง แต่ถ้าหากว่าให้ไม่ได้นี่ ยังทำใจลำบากอยู่นะโยมนะ วันนั้น10เรื่องนี้ผีอยากได้คนตายอยากขอเรื่องแรก อยากขอโทษและอยากได้รับการให้อภัย เป็นที่มานะท่านเป็นที่มา คนที่เขามางานศพเขาก็มาขอขมาลาโทษกัน ที่เขาบอกว่ากายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3กรรมใดที่ร่วงเกินด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีขอได้โปรดอโหสิกรรมต่อกันและกัน คุณพ่อจวนก่อนที่จะตายเนี่ยไม่ได้อำลาใครเลย ไม่ได้สั่งเสียลูกๆหลานๆบริวารชนละเพราะนั้นพ่อจวนเขาอยากจะขอโทษ และก็หวังว่าท่านทั้งหลายจะต้องให้อภัย ไม่ถือโทษโกรธกันละไอ้ที่เคยล่วงเกินทั้งอดีตก็ดีต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีทั้งหมดทั้งปวงจุดธูปแล้ว เราก็ไหว้ อธิษฐานในใจ ยกโทษให้อภัยอย่าให้มีเวรมีกรรมต่อกันโบราณท่านจึงพาพูดไงท่านว่า กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอโหสิกรรม ใช่ไหม อยากขอโทษหรืออยากได้รับการให้อภัยอยากได้ความรักความเคารพเมื่อก่อนนะคุณพ่อจวนมีชีวิตอยู่ ศรีภรรยาก็ดีลูกหญิงลูกชายสะใภ้เขยลูกหลานบริวารชนเคยรักกันอย่างไรเคยเคารพนับถือกันอย่างไร ตอนนี้ไปพ่อจวนจากพวกเราไปอย่างนี้แล้วท่าน เราล่ะจะรักเคารพนับถือกันอยู่ไหม ขอว่าให้รักให้เคารพนับถือกันเหมือนประหนึ่งว่าพ่อจวนไม่ได้จากไปไหนเลย สิ่งข้อที่สองที่พ่อจวนเขาอยากจะได้ อยากขอโทษและอยากได้รับการให้อภัย อยากได้ความรักความเคารพอยากให้จัดการเรื่องศพงานนี้ไม่ต้องกังวลเลยท่าน คุณแม่ใจพรลูกหลานบริวารชนร่วมกันจัดได้อย่างสมเกียรติ ได้สมบูรณ์ ครบถ้วนตามแบบ ประเพณีนิยมที่เราชาวพุทธได้กระทำกัน มีจัดให้มีการสวดพระอภิธรรมนิมนต์พระมาเทศมาสวดจัดให้มีบวชหน้าไฟสมัยนี้มีน้อยเลยนะโยมนะบวชหน้าไฟ บวชเณรหน้าไฟมีน้อยแล้วแต่งานนี้ยังถือปฏิบัติอยู่ก็แสดงว่า เจ้าภาพให้ความสำคัญ ให้ความสำคัญก็แสดงว่าเรื่องนี้ก็ผ่านไป ขอโทษและอยากได้รับการให้อภัยอยากได้ความรักความเคารพจัดการเรื่องศพบริหารเรื่องทรัพย์ เก็บบางเรื่องเป็นความลับชีวิตของคนนี่ท่านโดยเฉพาะพ่อจวนผ่านวัยมาถึง86ปี แน่นอนท่าน ว่าย่อมมีเรื่องบางเรื่องแหละที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง อันนั้นพ่อจวนก็บอกว่า เก็บบางเรื่องเอาไว้เถอะนะบางเรื่องที่มันเป็นความลับ ก็ไม่ต้องเอาไปพูดไปคุยกันละ แต่อะไรให้นึกแต่เรื่องประทับใจคุณพ่อจวนบอกว่าอยากจะได้แต่เรื่องที่ประทับใจน่ะ คนที่ยังอยู่ข้างหลังให้นึกถึงกันแล้วกันอะไรล่ะที่เราประทับใจคุณพ่อหลายอย่างนี่ท่านอายุ86ปีท่านให้กับเรามากมาย โดยเฉพาะลูกหญิงลูกชายนี่ คุณพ่อให้เลยชีวิตและเลือดเนื้อเป็นของท่าน พ่อแม่ให้มาท่านเพราะฉะนั้นนึกถึงประทับใจบ้างไหม บอกสอนเพราะท่านเป็นครูคนแรกเนี่ยสอนทุกเรื่องแหละ การอยู่การกิน ทุกเรื่องการทำมาหากินประกอบอาชีพศึกษาเราเรียน ไม่ใช่สอนอย่างเดียวนะท่านให้ด้วยเพราะฉะนั้นรวมความว่านึกถึงเถอะแต่ความประทับใจ ประการต่อมาอยากให้ดูแลคนที่รักและคนที่คอยห่วงใยเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่พ่อจวน อยู่กับแม่ใจพร ศรีภรรยา เปิดร้านค้าขายของชำท่าน เช้ามาก็ใส่บาตรชีวิตมีความสุขดีซะเหลือเกินแล้วสองตายาย ปรากฏว่าต่อแต่นี้ไปคุณพ่อจวนจากไปแล้วคุณแม่ใจพรก็จะอยู่คนเดียว ท่านบอกว่าอยากจะ ขอให้ช่วยกันดูแลคนที่ท่านรักและคนที่ท่านห่วงใยไม่มีใครมากแต่ท่านคือคุณแม่ใจพรหมายความว่า หากอยู่ต่างบ้าน ก็ให้มาหากันบ้างให้ดูแลไต่ถามสารทุกข์สุขดิบแม่ใจพรบ้าง เพราะฉะนั้นต้องให้ดูแลเพราะคุณพ่อจวนเนี่ย ท่านเป็นห่วงเสียเหลือเกินแล้วเพราะนั้นรวมความว่าอยากให้ดูแลคนที่ท่านรักและคนที่คอยห่วงใยอยากเกิดชาติใหม่แล้วพบกัน อยากให้ยึดมั่นในสามัคคีข้อนี้สำคัญมากเลยท่าน คุณพ่อจวนบอกว่า อยากจะให้ทุกคนนะ ลูกๆหลานๆบริวารชนยึดมั่นในความสามัคคีเพราะความสามัคคีเนี่ยมันเป็นความดีนำแต่ความเจริญมาแต่ฝ่ายเดียว โบราณท่านบอกว่าสามัคคีมีอยู่ในหมู่ใด จะอวยพรให้ประโยชน์สติผล มีความสุขทั่วหน้าประชาชนจะพึงยนเยี่ยงปวกปวกกรังความสามัคคีนำมาแต่ความเจริญตัวปวกตัวเล็กๆมันมีความสามัคคีกันก่อให้เป็นปวกใหญ่โตได้บางทีกินบ้านทั้งหลังนะโยมนะเพราะนั้นสามัคคีนี่มันมีพลังมากคุณพ่อจวนก็อยากจะให้ลูกๆหลานๆบริวารชนให้รักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้อง ปองดองกันเหมือนญาติให้เสมือนว่าครั้งแต่เก่าก่อนที่เคยอยู่กันมารวมความว่าอยากให้ทุกคนยึดมั่นในสามัคคีประการสุดท้าย อยากให้ทำความดีแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ท่าน ข้อนี้ ไม่เป็นปัญหาเลยท่านเพราะสังเกตดูตั้งแต่วันแรก จนวันสุดท้ายคณะท่านเจ้าภาพนำโดยคุณแม่ใจพรได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นไปมีนิมนต์พระมาสวดพระอภิธรรมในทุกๆคืน และในแต่ละคืนได้ถวาย ผ้าไตรสบง ถวายเครื่องไทยธรรม และโดยเฉพาะแล้ว พิธีกรได้นำบูชาพระรัตนตรัยเป็นหนึ่งบุญท่าน ได้นำสมาทานศีลรับศีลได้อีกหนึ่งบุญเป็นบุญใหญ่ด้วยนะ และได้ฟังพระสวดพระอภิธรรมก็เป็นบุญใหญ่ ได้ทั้งส่วนทานามัยถวายไทยธรรมพระสงฆ์องค์เณร ศีลมัยสมาทานศีลรับศีลก่อนพระสวด ภาวนามัยฟังพระสวด เป็นส่วนภาวนารวมความว่า ทำบุญทั้งหมดทั้งปวงรวมกันทั้งวันนี้ คณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมด้วยช่วยกันกระทำบำเพ็ญให้เป็นไป เป็นที่น่าชื่นใจ ถ้าหากว่าดวงวิญญาณของคุณพ่อจวนได้รับทราบด้วยญาณวิถีอันใดแล้วท่านก็จะต้องอนุโมทนาเป็นแน่แท้ เห็นถึงน้ำใจของคณะท่านเจ้าภาพ ได้ระลึกนึกถึงปรารถนาจะให้ท่านได้รับความสุขจึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ด้วยความปรารถนาว่าขอให้ท่านได้รับความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อให้สมกับเจตนาปรารภที่คณะท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นไปเพราะฉะนั้นวันนี้ อาตมาภาพได้ใช้เวลาอธิบายบรรยายธรรมะ ในชาปนกิจกถาดังได้ชี้แจงแสดงมาก็เห็นว่าสมสมัยได้เวลา ยุติดำรงคงพระสัทธรรมเทศนา ในชาปนกิจกถาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สา ธุ ครับขอเชิญคุณแม่ใจพรถวายกัณฑ์เทศน์ แด่พระคุณท่านครับเสร็จแล้วจะได้กรวดน้ำ องค์พระธรรมกถึก ได้ทำหน้าที่อำนวยการนำญาติโยมสวดมนต์ทุกวันในพรรษาที่สรานุรักษ์ แล้วก็ได้เป็นพระนักพัฒนา เพราะฉะนั้นย่อมรู้ถึงความเป็นคนใจบุญสุนทานของครอบครัว นะครับแต่พระคุณท่านจะให้พรทุกท่าน กรวดน้ำรับพรอุทิศส่วนกุศลนะครับ